แสดงว่าใส่ได้แต่อย่าบอก
ให้มันผ่านไปเราบอกเขาทีหลัง
จริง
เห็นขาแล้วเฮ้ยอะไรมันไปจุดไฟให้เขาไงเขาก็อ๋อเห็นขาเหรอทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะ
ยังไงคะ
ก็เลย confirm อีกโหลหนึ่งค่ะ
F ต่อ
อ๋ออีกโหลหนึ่งไม่ค่ะเขาก็แซวๆเพราะจริงๆวันนั้นก็เป็นวันเหมือนแบบพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเผอิญว่าไม่คิดว่าตอนถ่ายมันจะแบบมันจะ
หดขึ้นมา
พอยืดนิดนึงมันก็ขึ้นมาแต่จริงๆมันก็คือเป็นเหมือนพอดีตัวอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆคือเขาไม่ค่อยโอเคเวลา
คือเสื้อตัวนั้นไม่ใช่เอวลอยอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่
ก็มันก็เป็นเสื้อแบบทั่วไปเป็นแบบพอดีตัวค่ะแล้วพอถ่ายแบบยกแขนหน่อยหรือว่าขยับแขนนิดนึงมันก็
เสื้อมันก็ลอย
เหมือนมันก็ขึ้นมาเองแล้วก็ด้วยกางเกงมันดันแบบผอมลงนิดหน่อยอะไรเงี้ยมันก็เลยดูหลวมค่ะใช
ตอน่
แอบห่วงหรือเปล่าเจี๊ยบ
จริงๆเขาไม่ให้
แต่ตอนลงรูปก็ให้พูฟแล้วนะ <laughs> แต่
แต่ comment แบบจะเผาทิ้งเลยจะเผาเอวลอยตัวนี้ทิ้งเลย
เขาก็ไม่คิดว่าคนจะแบบเหมือนแบบเห็นเยอะขนาดนั้นหรืออะไรประมาณนี้มากกว่า
แล้วตอนที่ภูมิตอนที่เห็นรูปเขาว่าไงคะ
เขาก็บอกให้เอารูปที่มันไม่เต็มตัวไว้ข้างหน้าแต่เขาไม่รู้ว่าเราลงรูปหลายรูปสไลด์สไลด์ ใช
แล้วตอนนี้เสื้อตัวนั้นยังอยู่ไหมคะ
่ แอบไปแล้วค่ะ
พี่ว่าเขาแบบไม่อยากให้เราแต่งแบบโป๊อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขาห่วงหรอภรรยาของเขาเหรอครับหรือไง
เออจริง เออจริงจริงๆเขาไม่ชอบ ที่เราแต่งแบบ วับวับแวมแวม
จริงๆแล้วสไตล์คุณบอยก็คือว่าเขาก็จะไม่ได้พูดซะทีเดียวค่ะแต่สมมติว่าเวลาเจี๊ยบใส่แบบ แขนกุดหรืออะไรออกมาเขาก็จะบอกว่าเออมันดูไม่เป็นคุณเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะเขาจะใช้คำนี้มากกว่าค่ะ
อ่า
ก็คือเขาชอบให้เรียบร้อยนั่นแหละพี่เจี๊ยบใช่ไหม
หลังจากนี้
หรือเปล่า
หลังจากนี้สแกนการแต่งตัวพี่เจี๊ยบหนักไหมครับเวลาจะไปไหนตั้งแต่เกิดเรื่องที่เจอคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆตั้งแต่รู้จักกันเขาก็เป็นประมาณอย่างนั้นอยู่แล้วแต่เขาไม่ได้พูดว่าอันนี้ห้ามใส่อันนี้ไม่ให้ใส่อะไรเงี้ยแต่อย่างบางทีแบบไปทะเลเขาก็บอกว่าจริงๆคุณใส่ขาสั้นบ้างก็ได้นะอะไรประมาณนี้ก็มีบ้างค่ะ
อ๋อ มีคนเข้าใจผิดไหมครับคิดว่าพี่บอยโกรธจริงอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันเป็นการแซว
เขาก็แซวใช่เพราะอย่างชุดวันนี้มันก็จะเห็นเนื้อตรงนี้นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะเขาก็แบบว่าเออต้องใส่ทับในไหมซับ
โอ้โหก็ยังห่วงนะ
เอ้ยซับในหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็เลยบอกว่าเออเขาไม่ใส่กันชุดราตรีเขาไม่ใส่ซับในกัน
เออจริงๆมีชุดไหนที่ใส่ออกเดินออกมาแล้วแบบพี่บอยบอกไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ถึงขั้นเปลี่ยนไม่มีแต่แบบบางทีอย่างที่บอกแขนกุดหรือบางทีเสื้อผู้หญิงข้างหลังมันจะเว้าเยอะแล้วแบบเหมือนเห็นเสื้อในนิดนึงเขาก็จะแบบว่าเออเอาเสื้อคลุมไปเผื่อไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เออ
อย่างนี้แสดงว่าถ้าเป็นชุดว่ายน้ำนี้หมดสิทธิ์เลย
หมดสิทธิ์ อาจจะใส่แต่ไม่ให้ถ่าย
ไม่ได้ซื้อชุดว่ายน้ำมาเป็น20 ปีแล้วค่ะ
ใจยังอยากใส่ไหมคะ
ไม่ได้ชุดว่ายน้ำ ไม่เพราะปกติเวลาไปทะเลก็ไม่ได้เล่นน้ำอะไรขนาดนั้นค่ะเวลาหรือว่าเวลาใส่ก็จะมีกางเกงขาสั้นอยู่ค่ะ
เวลาเห็นเพื่อนๆเขาใส่เราไม่มี moment ว่าเอออยากลองใส่บ้างหรือ
จริงๆไม่มีเลยค่ะเพราะจริงๆที่จะซื้อล่าสุดก็เป็นชุดว่ายน้ำที่แบบไปเล่นกับหลานเหมือนชุดดำคล้ายๆชุดดำน้ำมากกว่าไม่
มิดชิด
ใช่มิดชิดมาก <laughs> ไม่ค่อยได้ซื้อ
แล้วเวลาแบบไปงานหรือไปถ่ายละครเนี่ยแล้วมันมีแบบเสื้อโป๊อย่างเงี้ยครับ
เออ
อะไรนะคะ
พี่บอยโอเคไหมครับแบบชุดการทำงานเราอะไรเงี้ย
ชุดดูแลละครอยู่
เวลาในละครอย่างเรื่องฟ้ามีตะวันเนี่ยเขาไม่ได้เห็นเลยค่ะเห็นตอน on air เลยอันนั้นก็คือแบบเซ็กซี่ที่สุดแล้วตั้
เออ
เออ
งแต่เล่นละครมานะก็คือเซ็กซี่แล้วค่ะ
แล้วเขาไม่ช็อกเหรอคะ
เขาก็แบบมาว้าวตอนหลังว่าแบบโอ้โหนี่มันข้างหลังว้าวเลยนะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เห็นมันมีแต่อะไรก็บ่นไปตามสไตล์เขาแต่พอผลงานมันออกมาเรื่อยๆเขาเข้าใจว่ามันคือ
เออ
character ละครนะคะ
อืม
แสดงว่าใส่ได้แต่อย่าบอก
ให้มันผ่านไปเราบอกเขาทีหลัง
เออหวงแบบนี้ตลอดไหมฮะถ้า
คืออย่างที่บอกเขาไม่ได้เป็นคนแบบห่วงแบบมีกฎอะไรแต่ว่าสมมติว่าใส่ออกมาแล้วก็จะมีแบบตินิดแบบไม่ได้ติแบบบอกนิดนึงอะค่ะก็จะมีฟอร์มว่าไม่ได้ใช้คำว่าห่วงดีกว่าแต่ก็จะแบบคอมเมนต์
อืม อืม เออ เออ
จริงๆ
ประมาณนั้น
อืม
ส่วนตัวเราอึดอัดไหมแบบด้วยความผู้หญิงบางทีก็อยากจะเปิดนิดเปิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออทำให้เรายากไหมในการแต่งตัวอะไรเงี้ย
คือถ้าเป็นเจี๊ยบนะคะเจี๊ยบไม่เลยค่ะเพราะว่าจริงๆตัวเจี๊ยบเองเจี๊ยบก็ไม่ได้เป็นคนแต่ง
หรือว่า
ถ้าดูในจีก็คือเป็นคนแต่งตัวประมาณเรียบๆอยู่แล้วแต่ว่าเผอิญว่าเพื่อนอะชอบแซวว่าแบบเฮ้ยเห็นขาแล้วเฮ้ยอะไรมันไปจุดไฟให้เขาไงเขาก็อ๋อเห็นขาเหรอทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาอาจอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อ๋อ
พอมีคนไปจุดประเด็นว่าแบบอุ้ยเห็นหน้าท้องนะเห็นขานะ
อืม
เห็นอะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยมันเห็นเหรอ ก็จะประมาณนั้นมากกว่า
เพื่อนอย่าเมนใช่ไหม
ใช่ค่ะเพื่อนแล้วก็แฟนๆชอบเมนว่าโอ๊ยได้เห็นขาพี่เจี๊ยบแล้วหรืออะไรประมาณนี้
เออ เหมือนเขารู้จุดอ่อน
รู้จุดอ่อนจุดไฟให้คุณบอย
แต่ว่าจริงๆแล้วตัวเราก็คือห่วงได้ไม่ติด
จริงๆตัวเจี๊ยบอะถ้าดูในจีแทบจะไม่ต้องมีอะไรน่าห่วงเลยนะ <laughs> ชุดแบบเรียบร้อยมากไม่ค่อยได้แต่งอะไรหวือหวาอยู่แล้วค่ะ
ที่ห่วงเขาจะให้พี่เจี๊ยบเต็มตัวเป็นคุณแม่ป่ะครับ
โอ
โอ้้ย
มีไหมครับ
ไม่หรอกค่ะจริงๆแล้วก็ จะถามว่าจะมีน้องหรือยังใช่ไหม
อาจะมีน้องหรือยังสถานะคุณแม่
โยงโยงเขานั่นแหละ
จริงๆก็อยู่ในอย่างที่บอกค่ะเจอกันทีไรเนาะเจ๊ก็อัปเดตประมาณนี้ว่าก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติค่ะแต่ว่าเขาจะมาตอนไหนหรือว่ามายังไงก็ยังไม่รู้เพราะว่าก็คุยกับคุณบอยแล้วว่า
อืม
มันจะรอถึงเมื่อไหร่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือล่าสุดเขาก็บอกว่าเออยังอยากรออยู่เพราะว่า เขาก็พูดมาคำนึงว่าเออเขาก็อยากให้มีคนภูมิใจในตัวเจี๊ยบเหมือนเขาอีกคนนึงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เราก็ standby ตลอดเวลาใช่ไหมครับพี่เชฟ
อื
standby รอตลอดเวลา
ม standby รอ
ก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติเพราะจริงๆเราก็ปรึกษาคุณหมอแล้วทุกอย่างก็
เออ เออ
แข็งแรงดีปกติค่ะ
เออทำตามขั้นตอนคุณหมอบอกไหมฮะเวลาปรึกษาคุณหมอ
ใช่ใช่
อืม
ก็ทำเหมือนคนอื่นๆนะคะแต่เพียงแต่ว่าเป็นวิธีธรรมชาติค่ะ
เออ อืม
มีหมอดูทักบ้างไหมครับว่าจอน้องจะมาช่วงไหนอย่างเงี้ยค่ะ
หรือเจอหรือต้องไปดูหมออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เจี๊ยบเป็นคริสเตียนค่ะก็เลยจะไม่ได้เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้เลยแล้วก็จะเชื่อว่าอย่างเรื่องต่างๆที่ผ่านมาด้วย
ไม่ขอ อ๋อไม่ได้ขอ เออ
อะไรของเราเองด้วยพระเจ้าอะไรเงี้ยค่ะ
ไปขอพรอะไรอย่างเงี้ย
ขอพระเจ้า
ก็ คืออธิษฐานปกติอะค่ะก็อย่างที่บอกก็เข้าใจว่าถ้าเขาจะมาก็น่า
อืม
ก็มา
จะมาใช่
แต่โควิดมีเวลาได้อยู่ด้วยกันเยอะอย่างเงี้ยคู่หลายๆคู่
เออ
ไม่มีหลายๆ
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ฟัง
คู่แบบว่าอยู่ดีก็มีน้องในช่วงนี้
เออ เออ
อ๋อเหรอคะ
อะไรเงี้ยแต่ของเราไม่มีใช่ไหม
เออ
ไม่มา
ข่าวดี
ช่วงโควิดเราก็ต้องทำแก้ไขปัญหาเรื่องที่ร้านเรื่อง
อ๋อเรื่องธุรกิจเรื่องธุรกิจ
ก็ทุกอย่างก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ก็
อ๋อ
อืม
อืมค่ะเหมือนเดิม
เราทำงานหนักไปทำให้เครียดแล้วมันก็เลยน้องยังไม่มาไหมอ่ะเพลาๆด้วย
ก็จริงๆคุณหมอก็บอกว่าไม่ให้เครียดค่ะยังแต่จริงๆเจี๊ยบก็ไม่ได้เป็นคนเครียดนะคะแต่เจี๊ยบเชื่อว่าอย่างที่บอกว่า
อืม อืม
เมื่อไหร่ที่เขาพร้อมที่จะมาเขาก็น่าจะมาเองค่ะ
คือยังไม่อยากใช้วิทยาศาสตร์เนาะพี่เจี๊ยบ
ใช่ค่ะเจ๊ก็ยังเชื่อเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วก็อย่างที่บอกคือไปตรวจกับคุณหมอแล้วร่างกายมันสมบูรณ์มากค่ะก็คือรออย่างเดียวเพราะเจี๊ยบว่าถึงไปทำแล้ว
เออผมมา
มันเขาไม่มายังไงก็ไม่มา
อ่า
อยู่ที่จังหวะเนาะพี่เจี๊ยบ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณ
โอเคครับพี่
ขอบคุณนะคะ
โอ้ย
แต่สุขภาพพี่เจี๊ยบไม่มีผลใช่ไหมครับที่เมื่อก่อนที่พี่เจี๊ยบเป็นตรง
ไม่เลย
เออ
ที่รังอะไรเคย
ก็จะเป็นชีสเป็นซีสเลย
เป็นซีส ชุดของหนิงปณิตา เขียนมาแล้วอ่ะไปไลฟ์สดด้วยอ่ะ
แล้วหนิงปณิตาไม่ยอมกลับกราบไปฟื้นขนาดนั้น ตอนนี้ถ่ายเจี๊ยบติดจอยแล้วค่ะ
จอยก็เหมือนกันแหละค่ะ
ไม่เหมือนค่ะ ไม่ก่อนค่ะ พี่เจี๊ยบขอฝั่งนี้เลยค่ะหนึ่งสองสามอีกรูปนะครับ โอเคค่ะ มีนพิชยามา
ที่นางลงรูป หนึ่งสองสาม ที่นางลงรูปคู่มีนอะแล้วคนคิดว่านางเลิกกับมัน ใช่เออ
อวยพรค่ะย่างเข้า 31ปี
ที่มีแฟนคลับเข้าไป
31 ปีข่าวสดกับพี่เจี๊ยบ
แต่แบบ